ครับวันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งต้นชงโคบางส่วนก่อนครับผม เดี๋ยวตัดแต่งยอดข้างบนครับที่เดขึ้นไปนะครับผม ให้เข้าทรงนะครับ จะได้เป็นพุ่มนะครับผม นี่ก็ เตรียม ตัดหญ้าบริเวณ ด้าน หน้าบ่อ เลข8นะครับผมฝั่งหน้าบ้านน้อยนะครับ หญ้าเริ่มยาวแล้วฮะ ได้เวลาตัดแล้วนะครับผม สำหรับน้ำในคลองนี้ก็ดูดออกไปแล้วครับผม ดูดออกไปแล้วนะครับเวลาตัดหญ้าจะได้สะดวกนะครับผม เวลาหญ้ากระเด็นลงไป จะกวาดง่ายกว่าครับถ้าไม่มีน้ำในคลอง ในบ่อเลข8นะครับผม ก็มีเมื่อวานนะฮะฝน ไม่ตกครับวันนี้ตกแน่ครับ กรมอุตุเขาบอกมาแล้ว 60-70% นะครับสำหรับวันนี้เขต โพธาราม หนองกวางราชบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็ <coughs> ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับผม ตรงสนามหญ้าหน้าบ้านตรงบ่อเลข8นะครับ อันนี้ก็จะเริ่ม ทยอยตัดบนคันล้อมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตัดบนคันล้อมต่อนะครับ บนคันล้อมแถวคลองซอยไส้ไก่นะครับผมอันนี้ก็กำลังดูดน้ำนะครับลงบ่อใหญ่อยู่ฮะ ตรงคลอง ช่วงแรกเลยครับผม ก็ลงเลยครับตัดแล้วครับผม นี่ก็ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม โอเพแล้วครับผม กิ่งชงโคก็เหลือไว้ กิ่งหนึ่งครับผมเอาไว้ตอนครับกิ่งสวยอยู่ฮะ <laughs> เดี๋ยวรอให้ใบเขียวเข้มครับ ค่อยตอนครับผม สำหรับกิ่งชงโคนะครับ นี่ก็ ตัดไว้ ได้2วันแล้วครับตรงทางนี้ครับทยอยตัดไปนะครับ ท้องฟ้าสวยครับ <laughs> มีแสง ส้มๆนะครับผม อันนี้แปลงผักก็เพิ่งเคลียร์หญ้าถอนหญ้าไปนะครับผม ก็ เริ่มทยอยปลูกแล้วครับ สำหรับแปลงผักนะครับผม ด้านบนนี้ก็ทยอยตัดหญ้าไปครับ ผาลำก็ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว <laughs> น่าจะอีกเป็นเดือน ร่วมเดือนนะครับผม รอบนี้แก่ช้าหน่อยครับ อันนี้ก็ สนฉัตรครับผม ลองเอามาปลูกดู2ต้นนะครับสนฉัตร ชอบครับผมชอบทรงเขา สวยดีครับ <coughs> สั่งต้นเล็กๆมาปลูกราคา ไม่แพงมากครับ เลี้ยงไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆลองปลูกนะ อันนี้ก็เพิ่งถอนต้น กระดุมทองเลื้อยออกไปแล้วสำหรับอันนี้ เป็นไม้ล้อมครับ ไม้ล้อมดูแลไม่ดีก็ ฟื้นตัวยากครับ นี่เป็นส้มครับแดงสยามส้มสีแดงส้มโอครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไอ้ต้นกระดุมทองครับเดี๋ยว ค่อยมาถอน หญ้าออกนะครับผมจะตัดก็เสียดายครับกระดุมทอง เพราะว่า เขา เลื้อยออกมาเยอะครับ นี่ก็ต้นจันทร์อันนี้ก็เคลียร์ไปแล้วครับกระดุมทองเคลียร์ออกไปเหมือนกันครับ เริ่มฟื้นตัวมาแล้ว วัวก็เข้าคอก นอนกลางคืนแล้วครับผม คอกนอนกันแล้ว กำไรเงิน กำไรทองครับผม นี่ก็ กลางคืนก็ มีไฟนะครับผมไล่แมลงให้ สองสาวสองนาง ไฟไล่แมลงแล้วก็ทำมุ้ง กันยุงไว้ให้ นอน <laughs> นอนตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งยืนเข้าเวรครับสลับกันนอน <laughs> เข้าเวร ช่วงหน้าฝนก็ยุงเยอะนะฮะยุงเริ่มมาแล้วครับพอ ค่ำๆ ยามค่ำๆยุงเริ่มมา ครับวันนี้ก็มาทยอยตัดหญ้านะครับผมบริเวณทางเดิน ด้าน อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ทยอยตัดหญ้าหน่อยฮะทางเดินก็เริ่ม รกๆแล้วครับผม ให้ เตียนๆหน่อยฮะ เวลาเดินจะได้สะดวกนะครับผม เผื่อ มี ตัวอะไร <laughs> ซุกอยู่ จะได้เดินแบบปลอดภัยครับผม โอเคยิ่งหน้าฝนด้วยทางเดินนี่ต้อง เตียนหน่อยครับ เนี่ย ไก่ย่าง นอนกวางทางเยอะเลย นอนกลางถนนแล้วเนี่ย นางนอนกลางถนนเนี่ย <laughs> นี่ ตัดก็ ไปให้วัวครับผม อย่าไวครับ ฝั่งด้าน แถบนี้เดี๋ยวก็ ตัดนะครับตัดไว้ก่อนครับผมเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาถากเก็บนะครับผม ยาวไวครับ นี่ก็จะเป็น ที่ชำไว้นะครับรอปลูกนะครับผมไทรเกาหลี อันนี้เขาผัดใบนะฮะ ใบเหลืองๆออกหมดแล้วครับใบเขียวเริ่มมาแล้วฮะ ใกล้ได้เอาไปปลูก ได้แล้วฮะ ก็ชำไว้ครับผม <coughs> ใบใหม่อันนี้ใบใหม่ครับทั้งหมดเนี่ย เขียวปึ๊ดเลยฮะ ตอนแรกเหลืองๆใบเหลืองๆ เชอรี่นี่ก็ โดนลมพัดครับผมล้ม น่าเสียดายครับ เดี๋ยวตัดแต่งแล้วก็ ดันนะครับผม ดันต้นแล้วก็เอาไม้ดามนะครับ ให้เขา แตกใหม่ดีกว่าครับ น่าเสียดาย เอ็นล้มลงมาเลยครับผม <coughs> สวนรองนี้เดี๋ยว ไว้ปลูกพริกครับผมในรองพริก ผัก ล้มมาเลยครับ จากมะพร้าว <coughs> ทลายนี้ก็น่าจะแก่แล้วครับผมอันนี้ก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับผม อัมพวาบ้านแพ้วนะครับ น่าจะแก่แล้วเพราะว่า แต่ก็ยังแก่ไม่ดีแล้วครับผมเพราะว่าจุก เขายังขาวอยู่ฮะ จุกบริเวณรอบๆยังขาวๆอยู่ น่าจะ มาอาทิตย์หน้าครับผม เนื้อเต็มอยู่ฮะ นี่ยังไม่แก่ดีแต่ก็ถือว่าแก่แล้วฮะแต่เนื้อยังไม่เต็มนะครับ รออีกอาทิตย์หน้านะครับผมปลายอาทิตย์ ข้างลายฮะออกข้าง ติดลายฮะ